สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว iPad mini 7 หรือว่าเจ้าตัว iPad mini CPU A17 Pro รุ่นล่าสุดของตระกูลมินิครับผมตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการใช้งานในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 13,500 บาท จากราคาเต็มคือ 17,900 บาท ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับผมปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะเป็นว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าเพื่อใครสนใจพี่ก็ขอปล่อยผมตัวนี้ที่ราคา 13,500 บาทเช่นกัน สามารถทักมาที่เพจของตัว PrePlay Official ใต้คลิปนะครับ ทักมาสอบถามพีได้ ซึ่งตรงนี้พี่ใช้งานมากับข้อดีพีเจอบอกเลยว่าเยอะจริงครับ มาดูว่าดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ทำการใช้งานมา รู้สึกว่า iPad นี้เป็นที่ใช้งานดีจริงครับ คือ CPU ให้มาแรงมาก พร้อมกับบอดี้ที่มีความเบาและบาง แล้วก็พกพาง่ายมากครับผมตัวนี้นะแต่ผมอันนี้พี่ซื้อมารุ่น Wi-Fi นะครับ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์จริง พี่ซื้อมารุ่น base model กับความจุ 128 พร้อมกับความบางคือดีมากผมบางเพียง 6.3 มิลลิเมตรน้ำหนักไม่ถึง200กรัมให้มาคือดีจริงครับ คือ 293 กรัมครับ จับมือเดียวถือว่าสบายหายห่วงจริงตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามมาก มีความพรีเมียมในการออกแบบ Apple ทำงานประกอบออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับนี่ครับ อันนี้คือการดีไซน์ของลำโพงเนาะนี่ครับ 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง แล้วก็ 4 ช่อง ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอแบบแนวนอน ในการขับเสียงสับพีถือว่าขับเสียงออกมามีความชัดเจน อารมณ์คล้ายตัว iPad Air นะครับ ถือว่าทำออกมา perfect มาก ด้านบนอันนี้คือปุ่มสแกนมือหรือว่าปุ่ม Touch ID สามารถทำการปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์พอร์ต Type C ให้เราเรียบร้อย สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว HD Ethernet หรือว่าเชื่อมต่อออกจอผ่านพอร์ต Type C ได้ ถือว่าให้เรามาดีมาก หลังจากพี่ใช้งานมารู้สึกว่าบอดี้มีความแข็งแรงแล้วมีความสวยงามจริง ซึ่งพี่มองเลยว่าใครชอบมินินะผมไซส์มินิ iPad mini ตัวเวอร์ชัน7 ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนหลังจากพี่ใช้งาน อุปกรณ์ในกล่องจะมีพวกสายชาร์จ แล้วก็มีหัวชาร์จ 20 วัตต์ให้เรามาเพียบพร้อม พี่ชอบมากกับหน้าจอ 8.3 นิ้ว รู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้กับความคมชัดให้มาคือ 326 ppi ถือว่ามีความคมชัดจริง กับหน้าจอ panel ผมของตัวนี้คือหน้าจอ IPS LCD ให้มาถือว่ามีความคมชัด touch กดดีจริงกับหน้าจอ refresh ให้มา 60 Hz ส่วนตัวถือว่าเพียงพอมาก แล้วก็มีการเคลือบสารกันรอยมา แล้วก็มีการเคลือบสารในการลดแสงสะท้อนออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมาก กับความสว่างสุดคือ 500 นิน สับพีนะ หน้าจอมองมุมไหนก็มีความสวยงามจริงผมในการใช้งาน ซึ่งเอาตรงนะ หน้าจอมีความพรีเมียมในการเก็บรายละเอียดของตัว body มากเลยครับ นี่ นี่ครับผม พี่ชอบ UI มาก มันดูแบบน่ารักแล้วมันใช้งานดี แล้ว CPU A17 Pro บอกเลยว่าขับเคลื่อนตัวนี้มีความเร็วความแรงจริง คือตัวนี้สามารถ support ตัว AI Apple ด้วย แล้วก็อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว iOS เวอร์ชัน26 ด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้ เป็น CPU แบบ 6 core แล้วก็ GPU แบบตัว 5 core ซึ่ง A17 Pro ความเร็วความแรงบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมาก พี่เล่นเกม ROV พี่แบบสูงสุด บอกเลยว่าโคตรลื่นตัวนี้ เกม PUBG ปรับสูงสุด Ultra HDR gyro ดีมาก มีความ smooth Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผม เกม Genshin Impact สูงสุดบอกเลยว่าสบายตัดต่อวิดีโอผ่านแอป Luma Fusion ถือว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พบเจอคือเรื่อง CPU CPU จัดการความร้อนดีมาก แล้วก็render ไฟล์ออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับตัวนี้ ซึ่งพีชอบมากหลังจากพีทำการใช้งานมา เรื่องในการตัดต่อ เรื่องในการทำขีดเขียนกับปากกาถือว่าให้มาดีจริง ซึ่งพีก็ใช้ปากการาคา rate 400-500 ตัวนี้ ถือว่าในการขีดเขียนดีมาก ผมบอกเลยว่าปากกาคือว่าในการใช้งานในการแบบจับไปจับมาเห็นไหมว่ามันเข้ากับตัวมือของเรามากนะครับผมใช้งานปากกา พี่รู้สึกว่าหน้าจอ83 นิ้วน่ะถือว่าให้มาดีจริงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ตรงๆเลยว่าใช้งานดีจริงตัวนี้confirm จาก PPM มาดูว่ากล้องเป็นยังไงบ้างกับกล้องหลังตัวนี้มีไฟแฟลช LED ด้วย คือสีสันของตัวกล้องส่วนตัวใช้งานมาสีสันถือว่าดีมาก กล้องหน้าก็เป็น ultra wide ด้วยผมตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริง ซึ่งคุณภาพของตัวกล้องบอกเลยว่า ดูสีสันครับ ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่ากล้องหน้าดีมากกับเลนส์ ultra wide ให้เรามาจัดเต็มจริงครับนี่บอกเลยว่ามันมีความ smooth มาก ใช้งานโคตรดีอ่ะ พี่ชอบ skin tone ของตัวกล้องมากเลยครับ ซึ่ง iPad mini ตอบโจทย์จริงเรื่องกล้องดู ให้ดูครับว่าเก็บ detail ของกล้อง ultra wide อ่ะผมด้านหน้าของตัวเครื่องออกมาถือว่าสุดจริงครับนี่บอกเลยว่าสีสันดีมาก ซึ่งพีชอบมากหลังจากพีทำการใช้งานมาเก็บวัตถุออกมาแล้วก็มี live photo ผมด้วย ถือว่าดีจริงอันนี้หลังจากพีใช้งานมาไม่อวยเลย คือเรื่องกล้องสับพีให้ 10 เต็ม 10 กับแท็บเล็ตไซส์มินิให้มาถือว่าสุดยอดจริงครับ กล้องหน้าให้มาเป็น 12 ล้าน ultra wide ครับผมกล้องหลังถ่าย 4K 60 เฟรมด้วย ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพีก็ใช้งานมาเก็บวัตถุต่างๆครับผมตัวนี้ให้มาดีจริงครับ สีสันดีมาก แล้วก็พกพาง่ายนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงหลังจากพี่ทำการใช้งานมา บอกเลยว่าให้มาเพียงพอมากครับ นี่พี่ชอบมากในตัวนี้ หลังจากพี่ทำการใช้งานมา คือสุดจริงครับ เอาตรงนะคือ the best มาก แล้วก็มี AI สามารถทำการลบวัตถุได้ด้วย ซึ่งผมตัวนี้เป็นข้อดีของพี่เลยว่า เพราะว่าตัวนี้ support เป็น AI นะครับ มีฟังก์ชัน AI ในการลบวัตถุให้เรามา ถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่อันนี้พี่ก็ทำการใช้งาน AI ผม ตัวภาพก็จะประมวลผลในการ support ตัว AI นะครับ ถือว่าให้มาดีจริงนะ อันนี้ขอชื่นชมกับตัว AI นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่อันนี้คือกำลังดาวน์โหลดข้อมูลนะผมของตัว AI นะครับ อันนี้ผมกับฟังก์ชันของ AI ก็มีครับตัวอย่างเช่น พี่จะทำการลบวัตถุว่าผมตรงนี้ออกไปมาดูว่า AI จะเป็นไงบ้างในการลบวัตถุนะครับ นี่พี่ก็ทำการผมเลือกอุปกรณ์ผมนี้เลือกพี่ก็ทำการลบ ซึ่งบอกเลยว่า AI สำหรับพี่นะมุมมองถือว่าทำออกมาก็สมบูรณ์แบบตามแบบ Apple นะครับผม พี่รู้สึกว่าอนาคตนะจะเป็น iOS เวอร์ชัน26 อัพเนี่ย อัพได้อย่างง่ายแหละ พี่ว่า AI บอกเลยว่า perfect มาก ณ ปัจจุบันก็ถือว่าดีมากผมในการลบนะผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมา เรื่อง AI ก็ถือว่าพอใช้งานได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าโอเคครับผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมาในการถ่ายรูปตัวนี้เลยบอกเลยว่า perfect ครับ มาดูว่าตัวลำโพงเป็นลำโพงสตูดิโอนะครับผมแบบแนวนอนให้เรามาจะเป็นไงเรื่องเสียงมาดูลำโพงนะครับ มาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรผมพี่จะขอทำการตั้งตัว iPad แบบนี้แล้วคุณจะขอเอาไมโครโฟนวางแบบนี้นะครับ
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a
โหลำโพงเสียงดีมาก เสียงเบสเสียงกลางให้มาจัดเต็มจริง ถือว่าบอกเลยว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริง เรื่องคุณภาพ ถือว่าตัว iPad mini ตอบโจทย์มากหลังจากพีทำการใช้งานมา confirm เลยว่าดีจริงครับสำหรับหน้าจอสามารถ support คือเปิดสูงสุดคือ 4K 60 เฟรม HDR ในการ support คือสูงสุดของหน้าจอให้เรามาบอกเลยว่าสุดจริงครับ ซึ่งพีชอบสีสันของหน้าจอมาก มันมีความสวยงามและถือว่าหน้าจอแสดงผลออกมา ถือว่าสวยสดงดงามครับ นี่บอกเลยว่าสวยมากทำออกมาแล้วแบบให้มาเพียงพออ่ะโหพี่ชอบมาก บอกเลยว่าสุดจริงหน้าจอครับ สวยอะอย่างสวยเลยอะหน้าจอบอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงครับ ตัวนี้คือทำสีออกมา perfect มากเลยครับผม คือเป็น iPad ทำออกมาสมบูรณ์แบบอะเฮ้ยเอาตรงนะสำหรับพีถือว่าเพียงพอมาก หน้าจอเกรดสีดีมาก ถือว่า iPad mini ในปีนี้ทำออกมาสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่เกรดจอก็ดีผมแล้วก็ทำการแบ่งหน้าจอผมตัวนี้ทำการใช้งานได้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ ชอบอะชอบสำหรับพีนะทำไมพีจึงชอบ iPad mini ผมหลังจากพีทำการใช้งานมา เป็น iPad ที่พกพาได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายผมสามารถนำท่องเที่ยวหรือว่านำไปแคมปิ้งต่างๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ใช้งานเล่นเกม คือเป็น iPad ที่จับแล้วมันเบามือ มันสบายข้อมือเรามาก ตอบโจทย์พีจริง ซึ่งพีก็ซื้อมากับราคา 13,500 นะครับผมตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้า ถ้าใครสนใจเครื่องนี้ต่อจากพีก็สามารถทักพีเพที่แฟนเพจและผมตัวที่เป็นใต้คลิปนี้ของช่องพีได้สวัสดีขอบคุณครับ